ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมสมพงษ์ไกรธีรังกูลนะครับ หรือว่าชื่อในการแสดงโอเลี้ยงเชิญยิ้มครับ อดีตสมาชิกสภาโจ๊ก ปัจจุบันมาเป็นสมาชิกสภาทอล์กนะครับ ผมก็ เรียนนักการพูดแล้วก็ล้อเลียนนักการเมืองมั่งล้อเป็นคนหลายเสียงครับ เรียนพระไป พ่อใหญ่เออมีปัญหามากมายเลยนะแล้วบอกเออลูกหลานก็ไม่ต้องห่วงกูเรากูสบายดีแล้วนะเจริญพรโยม
ท่านประยุทธ์
เออฮะอะไรวะ พอนะโยมนะแล้วก็หลายคนนี่แหละ ก็นะที่ว่ามาเป็นสีสันในรายการสภาทอล์คครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยอลิสค่ะนะคะในชื่อชื่อการแสดงคือช่อเทียมพันธิเกรียนค่ะนะคะสมาชิกพรรคก้าวสั้นค่ะ อยู่คณะฝ่ายค้อนค่ะ
ครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนครับ ผม พี่เทียมครับ จากพรรคฝ่ายค้อนพรรคก้าวสั้นครับผมครับ
สวัสดีครับ ผมวิโรจน์ใครจะมาอย่าเพิ่งหลอนนะครับ สมาชิกสภาทอล์ค พรรคฝ่ายค้อนครับผม
สวัสดีครับ ผมร้อยตรีอนุชิตสินสมุทร ฉายา ชูวับ หรือน้องเรียกชูวิทย์อะไรแต่
อ๋อ
ตอนนี้ผมมาทำหน้าที่ อยู่ฝ่ายค้อนครับผม
สวัสดีครับ ผมบูธชีกิมหรือชาไทยนะครับ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ความดีพอสมควร ความชั่วพอประมาณ สันดาน ก็ครบ
ได้
ได้ครับผมนะนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมชัยนรงค์ล้อธนงศักดิ์ ลุงป้อมเทียมครับมาจากคณะเหยินสกอร์เปียน ครับมาอยู่ในของรัฐรัฐบาลรัฐบาล
ครับ
ครับอยู่ฝ่ายรัฐบาลครับ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
เออเอาว่าไป
ลูกตู่
เอาลุงตู่มาลุงตู่มา
สวัสดีครับ ผมลุงตู่สกอร์เปียนนะอยู่คณะเหยินสกอร์เปียนนะครับ ก็ตลกหน้าคล้ายนะทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยทั่วประเทศนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็มาในนามของ เอ่อ อดีต นายก รัฐบาลเทียม
รัฐบาลรัฐบาล
นะรัฐบาล
รัฐบาลรัฐบาล
รัฐบาลเทียม
ครับรัฐบาล
รัฐบาลเทียมนะครับเพราะว่าเป็นน้องใหม่ในวงการนะฮะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ
ครับผมสวัสดี
อยู่หลัง
ผมจิรายุทธยวดยิ่งครับธนาเทียมจากพรรคก้าวสั้นครับผม ฝ่ายค้อนครับผมของสภาทอล์คครับผม
ครับ สวัสดีครับผมนายพงษ์ชัยชนะกันทิลานะครับ ก็ที่เพื่อนๆเรียกผมว่าลังสิมันเทียมครับผมก็อยู่พรรคก้าวสั้นครับฝ่ายค้อนครับ
อ้าวท่านเน
สวัสดีครับ ผมธเนศสมดำครับ มาในนามของประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ คงจะเห็นเห็นกันอยู่ฝากฝากตัวด้วยครับ
โอเค ใครมา
สวัสดีครับ ผมนาทีแก้วไซดวงนะครับ เล่นเป็นท่านอนุเทียมครับผม ขอขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ใครอันเอกอันเอกมา
สวัสดีครับผมเอกติ๊กตอกทอล์กนะฮะเชิดพงษ์ดาราชนะครับมาเล่นในบทบาทหน้าไม่เหมือนใคร นะครับก็เป็นคนคอยหยิกกัดนะครับคอยโต้ตอบกับฝ่ายฝ่ายฝ่ายค้อนเขานะครับเอาเสียงฮาว่าว่ากันไปนะครับ
เหลือใครครับหมดยัง
สวัสดีครับ
เอามาเย็น
ผมเหยินสกอร์เปียนครับหน้าไม่เหมือนใครครับเหมือนแม่อย่างเดียวครับผมครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในสภาทอล์คครับผม
อ่าอยู่ฝ่ายค้อนนะ
ฝ่ายค้อน
ใครครับ
นี่ครับอีกคนครับ
ใครมาครับผม
นี่คนนี้ครับ
สวัสดีครับ
ใครนะ
ธนากรศรีใสครับเป็นกำนันเบิร์ดครับผม
โอ้กำนันเดี๋ยวไปก่อนนะพวกเรากำนันมาเออไม่จะเพิ่งไป
เดี๋ยวฝากรายการก่อน
อะไรนะ
ฝากรายการหน่อย
ยังไงก็ฝากรายการสภาทอล์กไว้ด้วยนะครับหลังจากที่รายการสภาหายไปหลายปีเลยทีเดียวนะซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับงบไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นนะไม่เกี่ยวงบประมาณสปอนเซอร์ไม่มีกลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องนะครับเวลาท่านไปไหนผมไปไหนเนี่ยท่านถามเลยสภาเมื่อไหร่จะกลับมาอีกเมื่อไหร่จะกลับมาอีกก็กลับมาแล้วครับพร้อมที่จะเดินหน้าแล้วก็ความมันความเข้มข้นเหมือนเดิมแล้วก็อาจจะยิ่งกว่าเดิมด้วยนะครับในรายการสภาทอล์กครับผมเวทีทอล์กของคนนอกสภาครับฝากไว้ด้วยนะครับ
กำนันเบิร์ตมีอะไรพูดไหม
อ่ากำนันเชิญ
เย็นนี้ใครว่างเชิญทานข้าวบ้านผมนะครับ
ทานแล้วไม่มีแล้ว